โอ้ดวงใจชาวไทยเราใต้ล่า สมเด็จพ่อมาด่วนจากพรากเราหนี ทุกหมู่เหล่าแสนเศร้าโศกโศกี พ่อไม่มีวันกลับไปลับตา เราชาวไทยอยู่หลังต่างเศร้าโศก วิประโยคดังชีวาจะอาสัน คุณความดีที่พ่อมีแสนผูกพัน เหล่าลูกหลานไม่มีวันจะลืมเลือน
ทั่วแผ่นดินร้อง กอง แผ่นฟ้า สวรรคาลัย กำส่วนหวนหาย ในสมเด็จ พระผู้ มีบุญ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระบาทยุคล มิ่งควันของปวงชน โดดร่มโพทองของปวงประชา มีมันมอบผู้มาเกียรติในตำราเกิดขึ้นอีกครา ท่วมแผ่นฟ้าเหนือกราโม น้อมขอเดชาได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปวงประชารา ภิวาทมหาราชา ถวายอาลัยเสด็จไปสู่ฟากฟ้า จากเทพนาคา น้อมอภิวันสันราเส ญ เชิญพี่น้องไทยร่วมถวายอาลัยเสตองร่างไป ให้อ่อนตอนบารมี ชาวไทยโชคดีมีสมเด็จพระภูมิพล เกล้าประชาชนล้วนคิดฮอดพระเจ้าอยู่หัว ไทยขาดแสงทองต้องทำกลางคนมืดมัว ประนมมือท่วมหัว แล้วก้มลงกราบด้วยหัวใจ รักสุดหัวใจจนตันเพียงได้มองพนมมือทั้งสอง มองรูปพ่อหลวงผู้เมตตา ดูแลประชาทั่วอาณาเขตไกลไกล เป็นหลักหัวใจเมื่ออ่อนไหวกายอ่อนล้า เมื่อหมดหวังพ่อหลวงยังอยู่เป็นราชา เฝ้ามองทั่วลา ยึดเหนี่ยวอยู่ว่ายังมีหวัง เป็นพลังหล่อหลอมเมดินทรายให้กลายเป็นพื้น แผ่นดินยิ่งใหญ่ หยาดน้ำพระทัยเคยหยดรินลงที่ไหน ถูกร้อนสลาย พันถูกภัยไม่แผ่วพาน ทรงเป็นที่รักที่พักพิงตราบนานแสนนาน ชั่วลูกชั่วหลาน สำนึกในพระทัยไหลริน เย็นเสียราพอพระบริบาลเสียรากา กราบแทบบาทพระยุคล แผ่นดินแผ่นฟ้าแผ่นดาราดับตาวัน เสด็จดับขานพระโลกันพระเนตรหนาว โอ้ปวงประชาน้ำตาตกหัวอกเรา ขอเดินตามย่างก้าว เอาใจรีกายให้หายซึม ปลื้มพวงไทยในสามัคคีตาคาทรงชี ที่ข้าทรงสอนมา กล่าวเกิดมาพร้อมคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญ องค์ในหลวงปวงข้าบูชา กอดลูกกอดหลานเลี้ยวเบิ่งรูปพร้อมเช็ดน้ำตา บอกหลานว่าบักหลา อย่าจุกหัวใจไม่มีพระองค์ คงขอเดินตามรอยความดีรักษามาคี ที่พ่อหลวงห่วงใย ข้าพระพุทธเจ้าล้วนเหล่าชาวไทย ไพรฟ้า ลาย ใจชาติไทยจะขาดร้อนร้อน ดวงพระวิญญาณขอเสด็จสู่ที่คำพร เสวยทิพย์อดีศร อ่อนองค์บรมโกศสถาน กรานเสียโรดบังคมลาแล จะขอเป็นข้า รองพระบาท ถูกชาติไป เหล่าปวงข้า